สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้มีของ อาถรรพ์ป่าอย่างหนึ่งเข้ามา ไม้ต้นนี้ในบรรดาที่สายเล่นของอาถรรพ์หรือว่า เล่นสายคงกระพันก็จะทราบกันดี แต่ก็เป็นเฉพาะกลุ่มจริงๆนะคะ ด้วยความที่ เราอยู่ในวงการสมุนไพรกับไม้หายากไม้มงคลมานานเนี่ย เราก็ได้ยินชื่อเขามาไม่ถึง10 ปี นะคะ ไม้ต้นนี้คือต้นเครือร้อยปลาค่ะ เครือร้อยปลาชุดนี้เป็นของ โคราชนะคะ ทางฝั่งของ ที่เป็นดงพญาไฟดงพญาเย็นเก่า แล้วก็ผู้ที่ระบุชนิดของไม้ต้นนี้เป็นพระ เป็นหลวงตาซึ่งท่านรักษาชาวบ้านมาอย่าง ยาวนาน แล้วท่านก็ชี้ให้คนเฒ่าคนแก่ ที่เป็นคนรุ่นหลังท่านมาเนี่ย ท่านชี้บอกเอาไว้ว่าต้นนี้คือต้น เครือร้อยปลาแล้วเราก็เคยเจอหมอพื้นบ้าน ซึ่งสำหรับเราถือว่าท่านเก่งมากๆ เสียดายไม่มีเบอร์ติดต่อเนาะ ท่านก็ระบุเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงว่าเนี่ยคือเครือร้อยปลาตัวผู้ นั่นก็แปลว่ามันมีตัวผู้ตัวเมีย แต่เรายังไม่เคยเห็นต้นตัวเมียต้นจริงๆเนาะ ตอนนี้ของเข้ามาแล้วชุดหนึ่งหลังจากที่ขาดไปนานมากนะคะ ใครที่เล่นใครที่สะสมไม้สายนี้ ก็ทักกันเข้ามา ชุดนี้ราคาเบาค่ะ ต้นเล็กราคาอยู่ที่600 บาท นะคะ ส่วนต้นใหญ่ ที่มีเง่าใหญ่แบบนี้ อยู่ที่ 1,000 บาท ได้มาในจำนวนที่ไม่มากนะคะ พอแบ่งปันกัน เราทำคลิปเอาไว้หลายคลิป บางต้นของเครือร้อยปลานี้เขาจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ พอดีเราถ่าย ช่วงบ่าย แดดมันจะขาดขาดเกินเกิน อย่าหามุมนิดนึง เขาจะเป็น มีใบลักษณะด่างๆเล็กน้อยเป็นบางต้น จริงๆลักษณะใบเขาอะมันก็จะไม่ได้ เหมือนกันซะทีเดียวแต่ ลักษณะเด่นอย่างหนึ่งของเขาก็คือเราเคยถ่ายทำคลิปเอาไว้แล้ว การแตกยอดของเขาเพื่อที่จะเกี่ยวพันไม้อื่นนะคะ เขาเป็นไม้เถาเนาะ เครือเนี่ยก็คือเถา คือจะออกมาสองข้างเหมือนแขนน่ะ แล้วพอเจอไม้ที่เขาต้องการที่จะเกาะเขาก็จะรัด จะกอดรัดไม้ ชิ้นนั้นหรือต้นนั้นเอาไว้แบบเหนียวแน่นเลยนะคะ มันจะยื่นออกมาเป็นสองแขนแบบนี้ คือเราเห็นในเน็ตที่พูดถึงกันเนาะมันมีหลายอย่างหลายชนิดเหลือเกินแต่เอาเป็นว่าของเราอ่ะเป็นชนิดนี้แล้วก็ได้รับคำยืนยันมาจากพระอาจารย์ที่ท่านรักษาคนอยู่ แล้วก็หมอพื้นบ้านที่เก่งมากที่ว่าเก่งมากคืออะไรไม่ว่าจะ ชี้ให้ท่านดูต้นไหนท่านรู้จัก หมด ถ้าอย่างนี้เนี่ยสำหรับเราถือว่าเก่งจากการที่สัมผัสหมอพื้นบ้านมาเยอะมากท่านเห็นต้นนี้ปุ๊บท่านบอกเลยเครือร้อยปลานั่นก็แสดงว่าคนรุ่นเก่าก่อนอ่ะเขาก็เรียกต้นนี้ว่าเครือร้อยปลา แต่อย่างที่บอกนะคะว่าท่านระบุว่าเป็นตัวผู้ ทีนี้ในสรรพคุณที่หลวงตาท่านพูดเอาไว้ก็คือ ร้อยเหงือกปลาแล้วฟันปลาไม่เข้าเหนียวดีนัก คือเป็นสายคงกระพันท่านระบุเอาไว้แค่นี้ นะคะเราก็จะไม่พูดขยายความไปมากกว่านี้เพราะเราก็ยัง ไม่เคยเจอหนังสือเล่มไหนหรือตำราเล่มไหน ที่จะอธิบายอะไรเพิ่มเติมเราก็เลยจะขอพูดเท่าที่เรามั่นใจในข้อมูลส่วนไหนที่เราไม่มั่นใจข้อมูลเราไม่พูดดีกว่า นะคะ ใครจะขยายความว่ายังไงก็ อยู่ที่ภูมิปัญญาหรือการรับรู้ข้อมูลมาของแต่ละคนแต่ในเมื่อเรารู้แค่นี้เราจะพูดแค่นี้ จริงๆคนที่เขารู้เขาแค่หาต้นเนาะเขาจะรู้ดีกว่าเราคือส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยที่สั่งให้หาต้นไม้ให้อ่ะเขาจะมีข้อมูลที่รู้เยอะรู้ดีกว่าเราอยู่แล้วแหละ แต่เราอะ ด้วยความที่เป็นคนซอกแซก ชอบแสวงหาไม้แปลกๆมาสะสมเราก็เลย จะเป็นคนหาของ ให้กับผู้สนใจได้ เรามีหน้าที่หาคนใช้ก็ใช้ไป เพราะฉะนั้น <laughs> ไม่ต้องถามเราเยอะแต่ก็มีลูกค้า สมัยที่เรา เอามาใหม่ๆเนาะ มีอยู่คนหนึ่งโทรมาเล่าให้ฟังว่าเขาลองจริงๆเราไม่อยากให้ลองเลยเนาะเราเห็นคลิปลองแล้วเราก็สงสารปลา แต่คนเขาคงอดลองกันไม่ได้แหละ แล้วฟันก็ฟันไม่เข้าจริงๆเขาใช้วิธีฟันเลยนะคะ ฟันไม่เข้าแต่ว่าต้นที่เขาได้ไปต้นนั้นที่ได้ลองแล้วอะปรากฏว่าเขาไม่อยู่บ้านก็โดนขโมยไปเรียบร้อยแล้ว ของแบบนี้ถ้าคนรู้จักนี่ <laughs> ไม่เหลือนะคะ ทำให้กอดไว้ดีๆนี้ไม่เหลือหายแน่นอน มันเกินจากคำว่าหายากแล้วล่ะต้นเนี้ย เนาะ ให้ดูลักษณะชัดๆ ต้นเนี้ยจะมีความชัดมากแล้วมันก็มีไม้หลายชนิดนะ ที่หน้าตาจะคล้ายๆแบบนี้แยกแยะกันให้ดีๆเนาะ บางคนก็เข้าใจผิดว่าเป็นไม้ป่าบางอย่าง ดูกันนิดนึงนะคะ คือไหนๆซื้อก็ ให้มั่นใจนิดนึงแต่มันไม่ใช่ว่าจะเป็นใบลายทุกต้นนะ แต่แล้วความเป็นแขนสองข้างของเขาที่ออกไปเกาะเนี่ยมันเป็นสิ่งเสถียรอย่างหนึ่ง แต่ว่าอย่างต้นเนี้ยต้นนี้เขาก็ใบลายนะ แต่ดูลักษณะใบเขาก็จะมีความ เส้นที่ลึก เว้า ลงลึก เยอะเนาะแล้วก็ใบจะค่อนข้างอ้วนคงแล้วแต่ความสมบูรณ์ของแต่ละต้นอันนี้เขาจะออกไปทาง เรียวๆนะคะ อันนี้ปลายมือเขาปลายแขนเขามัน สงสัยขาดในระหว่างการเคลื่อนย้าย จริงๆแล้วก็คือจะมี ออกเป็นใบสองข้างออกมาแบบนี้ ถ้าใครที่ติดตามร้านวรากรสมุนไพรมานานก็จะรู้ว่าบางทีเราจะค่อนข้างระมัดระวังในการที่จะ พูดถึงเรื่องอะไรแล้วก็พยายามที่จะหา คน หรือว่าตำราหรือว่าเอกสารมาอ้างอิงแต่อันนี้สุดวิสัยจริงๆก็คงจะได้เป็นเพียงเรื่องบอกเล่าของหลวงตา ซึ่งคนแถวนั้นนับถือท่านมากในเรื่องของการที่มีความรู้เรื่องสมุนไพรแล้วก็มีความรู้ในการรักษาโรคผู้คนนะคะ ท่านชี้ชัดว่าต้นนี้คือต้น เครือร้อยป่าเราก็จะมีหลักฐานอยู่เพียงเท่านี้ ก็ พิจารณากันดูเองว่าใช่ต้นที่ท่านต้องการไหมถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะมี ID Line อยู่ที่ท้ายคลิปนี้ นะคะพร้อมเบอร์โทร ก็ทักถามกันเข้ามาได้ ต้อง ขออภัยนิดนึงนะคะร้านวรากรสมุนไพรไม่มีเก็บเงินปลายทางใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะต้นไม้ไปได้ขาเดียวเราไม้หายากอะถ้าถูกปฏิเสธการรับอะกว่าจะมาถึงเขาตายไม่คุ้มค่าเลย นะคะเสียดายไม้เนาะ เพราะว่าตอนหลังเนี่ยพวกพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ก็จะอดควรของเรื่องการเก็บปลายทางรับมีการปฏิเสธการรับเยอะมาก ถ้าเป็นสิ่งของธรรมดาตีกลับอย่างมากก็ขาดทุนค่าขนส่งแต่ถ้าเป็นต้นไม้เนี่ยมันเสียไปทั้งต้นเนี่ย ไม่มีอะไรมาคุ้มค่าเลยเพราะฉะนั้นไม่มีเก็บปลายทางนะคะต้องขออภัยจริงๆ ใครพร้อมที่จะรับมั่นใจที่จะโอน หรือยังไม่มั่นใจก็ไปดูคลิปดูประวัติดูอะไรของร้านวรากรสมุนไพรก่อนก็ได้นะคะมั่นใจค่อย ทักถามกันเข้ามา โอเคต้นนี้คือ เครือร้อยป่าตัวผู้ สวัสดีค่ะ